ทำไมเราต้องสรงน้ำพระวันสงกรานต์
ทำไมต้องสรงน้ำพระวันสงกรานต์เราต้องบอกว่าความเชื่อเราเนี่ยนะครับส่วนมากเป็นพุทธศาสนานะครับคนไทย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นพุทธศาสนาจะนิยมทำในวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยการขึ้นปีใหม่ของคนไทยเนี่ยเขาจะนับตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนของทุกปีการสรงน้ำพระเนี่ยทำได้3วันเลยตั้งแต่ 13 14 15 ถึง 16 เลย 3-4 วันนี้แต่คนจะนิยมทำระหว่างวันที่ 13 กับ 14 เพราะว่ามันจะเป็นวันรวมญาติญาติพี่น้องเขาจะมาพร้อมหน้าพร้อมตาเขาก็จะทำปัดกวาดทำความสะอาดบ้านเรือนบ้านช่องให้เรียบร้อยปัดกวาดห้องพระให้สะอาดสะอ้านและก็จะเชิญพระพุทธรูปองค์ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปพระสงฆ์เทพเทวาต่างๆเชิญลงมาแล้วก็จะสรงน้ำน้ำที่สรงแล้วเนี่ยไหลลงไปอยู่ในพานเขาจะเอาน้ำนั้นกลับมาผสมเพื่อไปดำหัวผู้ใหญ่ต่อเขาถือว่าเป็นมงคลนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมทำความสะอาดหิ้งพระเสร็จแล้วให้อัญเชิญพระพุทธรูปลงมานะครับลงมาตั้งในที่ที่เหมาะสมที่สมควรที่ที่สูงนะครับและให้มีภาชนะที่รองรับให้เหมาะสมนะครับไม่จำเป็นว่าเป็นอะไรแต่ให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ ต้องมี ดอกไม้ น้ำปรุงคือน้ำหอมน้ำอบอะไรพวกนี้คือเรียกว่าน้ำปรุงนะครับอันนี้แล้วก็น้ำสะอาด1ขันนะครับเสร็จแล้วเวลาเอาลงมาแล้วพอตั้งได้เรียบร้อยแล้วนะถ้าเราเคยเห็นนะเขาจะตั้งพระพุทธไว้ข้างหน้าแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะยืนนะเขาจะให้ผู้ใหญ่คนที่มีอายุ สูงที่สุดนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่สุดนะครับสงก่อนเป็นคนแรกแล้วไล่ลำดับไปพอสงแล้วนะครับผู้ใหญ่ท่านนั้นก็จะไปนั่งในเก้าอี้ที่เตรียมไว้สถานที่ที่เตรียมไว้ตามลำดับไปและคนสุดท้ายนะครับที่ส่งที่เป็นอายุน้อยที่สุดที่เป็นลูกเป็นหลานอะไรนะก็จะส่งสุดท้ายพอส่งพระเสร็จแล้วก็จะไปไล่ส่งผู้ใหญ่ไล่รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะให้พรอันนี้เป็นหลักการนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเสร็จปุ๊บนี่เราก็ไปซื้อน้ำหอมมาน้ำอบนี่มาปุ๊บน้ำอบแหมเกิดมาก็เห็นแล้วน้ำอบนี้นี่ใส่เข้าไปนิดนึง อย่าใส่มากกลิ่นมันจะคุ้งนะครับใส่ปั๊บใช่ไหมครับแล้วเราก็จะมีดอกไม้นี่ มาใส่เข้าไปปึ๊บนะครับ แรกเลยเราก็ต้องยกพวงมาลัยก่อนหนึ่งปุ๊บเพื่ออะไรเพื่อถวายท่านแหมกลิ่นมาเลย กลิ่นนี่มาเลยนะครับถวายท่านก่อนนะครับถวายเสร็จปั๊บเราก็ ตักน้ำปุ๊บนะครับอันนี้ผมเป็นพระนิรันตรายนะครับเวลาลดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้ำจะออกมาทางปากบัว ของเราชัดเนี่ยเราก็ส่งน้ำนะอันนี้ส่งจริงนะครับ เวลาเราส่งเราก็ ตั้งนะโมนะครับแต่ตอนนี้ท่อตันนะครับ <laughs> ดูจากท่อแล้วน่าจะตันนะครับมาได้นะมาได้นะครับตั้งนะโมสามจบและไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิและเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ลองน้ำเนี่ยฮะลองน้ำขึ้นมากลับมาใส่ตรงนี้กลับไปเอาวนไปอย่างงี้วนไป วนไปพอเสร็จปุ๊บผู้ใหญ่ที่สุดก็จะนั่งในที่ที่รองรับไว้ เด็กคนสุดท้ายก็จะสรงน้ำเสร็จแล้วก็มารดน้ำมาดำหัวผู้ใหญ่เพื่อขอพร อันนี้คือหลักการง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรเยอะมากกว่านี้ โอเคครับ ในเทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลส่งความสุขของคนไทย ปีใหม่ไทยที่แท้จริงนะครับ ก็เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขนะครับ สุขใดล้ำพรใดเลิศนะครับ สิ่งใดประเสริฐ สิ่งใดที่มีความสุขนะครับ ขอให้เกิดขึ้นกับ FC ทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสงกรานต์คิดหวังสิ่งใดนะครับ ที่ถูกครรลองคลองธรรมแล้วจงสมปรารถนา มุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้เทศกาลปีใหม่นี้เป็นเทศกาลแห่งความสุขที่ทุกๆคนได้ไปอยู่ครอบครัวของทุกท่านนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ เมาไม่ขับนะครับ เมาไม่ขับแล้วก็อย่างน้อยนะครับกลับมาทำงานเราจะได้มีพลังกายพลังใจทุกๆท่านครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ